กาญจนบุรี เสี้ยวเสียงปืนดัง สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี ลงพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ ติดตามสถานการณ์และให้การช่วยเหลือด้านแพทย์ และการสาธารณสุข แก่ผู้หนีภัยจากความไม่สงบชาวเมียนมา ส่วนกลุ่มทหาร DKBA ได้ทำเสริมกำลังเข้าไปยังบริเวณอำเภอพญาตองซู ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อาจารย์ดอกเตอร์บรรณฑวรรณ หิรัญเคราะห์ ประธานแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นางสาวหวานเพ็ญ สาลี หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลสังขละบุรี พร้อมทีม เอ็น เอส โอ Nurse Staff Organization เป็นตัวแทนสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี ลงพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ เพื่อติดตามสถานการณ์และให้การช่วยเหลือด้านแพทย์ และการสาธารณสุขจากกรณีเกิดเหตุปะทะในเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมา ห่างจากชายแดนไทยเพียง แปดร้อย เมตร เสียงปืนระเบิดดังสนั่น กองกำลังไม่ทราบฝ่ายทำการเผาสถานที่ราชการในเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาทั้งหมด ห้า แห่ง ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามบ้านพระเจดีย์สามองค์หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี รับอาหารข้าวสาร สิ่งของใช้ จากวัดวังวิเวการาม เพื่อมอบให้ผู้หนีภัยจากความไม่สงบชาวเมียนมา ณ สำนักสงฆ์วัดเตาถ่าน หมู่ เก้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สรุปผลของการปฏิบัติงานดังนี้ ทะเบียนประชาชนจำนวนคน สองร้อยสี่สิบสาม คน ให้บริการรักษาพยาบาล แปดสิบเจ็ด คน ประเมินสุขภาพจิต หนึ่งร้อยสาม คน เครียดเล็กน้อย สิบสาม คน เครียดปานกลาง เก้า คน เครียดมาก หก คน ปัญหาสุขภาพที่พบได้แก่ โรคระบบไหลเวียนเลือด แปด คน ระบบทางเดินหายใจ สี่สิบเอ็ด คน โรคเรื้อรัง สิบเจ็ด คน ทันตกรรม เจ็ด คน ระบบผิวหนัง สอง คน ระบบกล้ามเนื้อ สี่ คน ระบบทางเดินอาหาร สี่ คน ระบบประสาท หนึ่ง คน ทำแผล สาม คน และส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาล หนึ่ง คน อาการน่าสงสัยคือไส้ติ่งอักเสบ นอกจากนี้ได้ดำเนินการกิจกรรมสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม จัดจิตอาสาสาธารณสุข สิบห้า คน เป็นแกนนำในการควบคุมป้องกันโรค งานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ทีมปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนึ่ง ทีม ในศูนย์พักพิงทีมสมาคมแม่บ้านจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมคัดกรองและตรวจเยี่ยมพร้อมมอบของยังชีพ และของใช้ที่จำเป็น ได้แก่ มอบข้าวสารจำนวน สี่ กระสอบ จากเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม และมีแผนการดำเนินงานต่อเนื่อง โดยออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ สาม วัน รวมทั้งติดตามประเมินสุขภาพจิตซ้ำหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ล่าสุด ในช่วงค่ำของเย็นวันนี้ที่ผ่านมา สถานการณ์เริ่มตึงเครียดอีกรอบ ทั้งกลุ่มทหาร DKBA ได้ทำเสริมกำลังเข้าไปยังบริเวณอำเภอพญาตองซูอย่างต่อเนื่อง ตรงข้ามช่อง หกพัน ไร่ เริ่มทำการอพยพออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าหนีภัยจากความไม่สงบมาพักพิงฝั่งประเทศไทย เพิ่มมากยิ่งขึ้นณเวลานี้ ส่วนที่ห้องประชุมโรงพยาบาลสังขบุรี อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ ห้า จังหวัดราชบุรี จัดประชุมราชการติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี นางลักษมีการสิริกาญจนชัยกุล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ และคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมเพื่อติดตามการดำเนินงานด้าน เอช ไอ วี หรือเอดส์ และวัณโรค ของโรงพยาบาลสังขบุรี อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน